สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง นะคะ วันนี้นะลูกเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบูรณาการศิลปะแขนงอื่นๆ กับการแสดง นาฏศิลป์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย นะ เรื่องนี้นะคะลูกใช้มาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะส สามจุดหนึ่ง ม สองทับหนึ่ง อธิบายการบูรณาการศิลปะแขนงอื่นๆกับการแสดง การบูรณาการศิลปะแขนงอื่นๆกับการกับการแสดงนะคะ การแสดง นาฏศิลป์นอกจากมีองค์ประกอบที่สำคัญแล้วนะคะ ยังสามารถบูรณาการกับศิลปะแขนงอื่นๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านวิจิตรศิลป์ ประติมากรรม จิตรกรรม สถาปัตยกรรม ซึ่งสามารถนำมาบูรณาการในการแสดง เพื่อให้การแสดงมีความ มีความสวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้น การนำศิลปะแขนงอื่นๆมาใช้กับการการแสดงนะคะ ประกอบด้วยหนึ่งแสงสีเสียง แสงสีที่ใช้ในในการแสดงควรมีความสัมพันธ์กับเครื่องแต่งกายที่ใช้ นะคะ ให้มีความเหมาะสมกลมกลืนกันทำให้การแต่งกายมีความโดดเด่นสวยงาม ผู้ชมนะคะลูกจะได้เห็นเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกายที่สวยงาม ตามได้รับ สุนทรียภาพอย่างเต็มที่ไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นด้านเสียงที่ใช้นะคะ ว่าดังไหม แสงดีไหม เบามากไหม และอีกอย่างหนึ่งผู้ชมที่ชมได้ยินเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้ชมรู้สึกคล้อยตามไปกับการแสดง มากยิ่งขึ้นด้วย สองฉากนะคะ ฉากเป็นสิ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลย ที่ทำให้การแสดงสวยงาม ผู้สร้างฉากจะต้องมีความคิด สร้างสรรค์ในการสร้างฉาก และมีความรู้ทางด้านการออกแบบนะคะ เพื่อให้การออกแบบฉากมีความสัมพันธ์กับเรื่องและชุดที่ใช้ในการแสดงด้วย สามเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายเป็นสิ่งที่ทำให้การแสดงมีความสวยงาม เป็นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ถึงลักษณะของตัวละคร การสร้างสรรค์เครื่องแต่งกาย ผสมผสานกับ ศิลปะด้าน จิตรกรรม การออกแบบลวดลาย และเครื่องเครื่องแต่งกายต้องเหมาะสมกับ กับตัวละครและเรื่องที่แสดง กับบทบาทที่ได้รับ สี่ อุปกรณ์การแสดงนะคะ การแสดงเป็น เป็นการแสดงที่มีอุปกรณ์ประกอบด้วย เพื่อให้การแสดงมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ที่ใช้ต้องมีความสัมพันธ์กับชุด การใช้อุปกรณ์เป็นการนำเอาศิลปะด้านจิตรกรรมต่างๆ มาตกแต่งและประดิษฐ์อุปกรณ์ให้มีความสวยงามมากขึ้น นะคะ เช่นพัดนะคะ ใช้กับการแสดง ระบำพัดก็ได้ จีรำพัดก็ได้ ถ้าล่มก็ใช้กับฟ้อนล่มนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าการแสดงนารีประยงค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะลูก เราก็เรียนเรื่องนี้จบไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะลูกดูเนื้อหานะคะ บ่อยๆ ทบทบทวนเยอะๆ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะลูกชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ